ตรงนี้ก็มีรูครับ เออเป็นห้องกรุลงไปเลยนะตรงนี้ รูขุดลงไป สวัสดีครับ ตอนนี้นะอยู่ที่ วัดบ้านแพนอำเภอเสนาครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะ ภาพ ตอนต้นนะก็จะเป็น สังขารของ หลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนเพราะว่าท่านมรณภาพไปแล้วนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งที่ในวัดแห่งนี้นะครับ นอกจากพระเกจิดังนะคือหลวงพ่อพูนแล้วก็คือ ด้านหลังหลังอุโบสถอ่ะ ผมเดินเข้ามานะผมก็เห็นเนี่ยมีเป็นซาก โบราณสถานสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าคืออะไรนะ เห็นยอดด้วยนะ
มีสี่ยอดสี่
เออ แล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงไหนที่เป็นแบบโบราณสถานหรืออะไรอย่างเงี้ย มักจะมีรูเกิดขึ้น
เกิดจากการ
<laughs> นะฮะเห็นไหมครับเห็นรูไหมฮะ ตรงนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนะ ท่านได้รู้บอกหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ถัดไปนี่จะเป็นพวกเจดีย์ที่บรรจุอัฐิครับแล้วก็เป็นเมรุเก่าเลยนะเนี่ยเป็นเมรุเก่าตรงเนี้ย แต่ตรงเนี้ยดูแปลกตาดีนะครับ ดูเก่าดูคลาสสิกดีเดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆนะครับว่า เป็นอย่างไรนะ ท่านใดรู้ก็บอกหน่อยนะครับใครที่อยู่เสนานะ ว่าตรงนี้คืออะไร สร้างเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ด้านในก็เป็น ช่องนะครับ ก็มีแมวด้วยอ๋อ นี่ส่วนฐาน ฐานสี่เหลี่ยม พาเดินลงไปด้านล่างครับ ตรงนี้ก็มีรูครับ เออเป็นห้องกรุลงไปเลยนะตรงนี้ รูขุดลงไป ไอ้คนเสนาก็ไม่รู้ครับไม่รู้ว่ามีตรงนี้ด้วย
จริง ไม่เคยเข้ามาเลยดีกว่าโซนเนี้ย
<laughs> เนี่ยขนาดบ้านอยู่แถวนี้เขายังไม่รู้เลยเนี่ย
ขนาดเป็นคนเสนาแท้ๆนะ
เนี่ย
ยังไม่รู้เลย
<laughs> ตั้งแต่เกิดก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แต่แถวนี้ก็ไม่ก็ไม่รู้นะครับ
คือวัดบ้านแพนอะเคยเข้าแต่ไม่เคยเข้ามาโซนข้างหลังนี้ไง
<laughs> อืม
เอาจริงโซนนี้เคยขับผ่านแต่ไม่ได้สนใจ
อืม
โซนทางหลังโรงเรียนวัดบ้านแพนอะเคยขับมาแต่ไม่ได้สนใจอะไรเพราะเห็นตรงนี้มันเป็นแบบ พวก มันเป็นใช่ที่ตั้งเจดีย์
เป็นโกฏ เจดีย์อัฐิ
เจดีย์อัฐิก็เลยไม่ได้สนใจ
เออก็เลยไม่ได้มองไม่ได้ส่องเข้ามา
ใช่
มีป้ายพระภูมิ วิทายา
เนี่ยมีขุดหานู่นหานี่ตามภาษาอีกแล้ว เนี่ยมีขุดหานู่นหานี่ครับ
คิดว่าคงไม่เจออะไร
เออ ครับนอกจาก ตรง โบราณสถานตรงนี้นะครับก็จะมีหอระฆังด้วยนะ จะอยู่หลังโบสถ์เลยครับเนี่ยหอระฆังเก่า นอกจากเรื่องราวของพระเกจิดังที่อยุธยาครับก็ลองมา ชมสถานที่กันได้นะ นี่แหละครับ อาจจะไม่รู้นะขนาดคนอยู่แถวนี้ก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ว่ามี สิ่งที่ควรอนุรักษ์อยู่ที่นี่ครับบางคนไม่รู้เลยนะ นี่คือหอระฆังครับ ครับวันนี้ก็พามาเที่ยวชมสั้นๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็คือมากราบสังขารหลวงพ่อพูน วัดบ้านแพนนะฮะแล้วก็พามาชมเป็น โบราณสถานนะน่าจะเก่าแหละนะแล้วสังขารหลวงพ่อพูนนี่เก็บเลยยาวเลยใช่ไหม
ยาวเลย ตอนนี้คือจะสวดพระอภิธรรมร้อยวันก่อน
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นก็ต้องรอลงมติว่าอาจจะสวดทุกวันพระก็ได้
อืม
ครับ
แล้วยังไงสวดยังไงแล้วไงต่อ
ก็ก็เก็บก็เก็บไปไงพี่ เก็บรักษาเก็บไว้ยาวๆอย่างตอนนี้ได้ประประมาณวันนี้จะเป็นวันที่เจ็ดสิบเอ็ดอ่ะ
ตอนนี้ครบร้อยวันยังยัง อ๋อแล้วก็คือหลังร้อยวันได้ทำยังไงก็ว่าไปอีกทีนึง
ก็ว่าไปอีกทีหนึ่งแต่น่าจะแต่น่าจะไม่มีการพระราชทานเพลิงศพหรืออะไร
อืม
ดูแล้วเพราะว่าถ้าจะพระราชทานเพลิงศพก็คงจะไม่มาเก็บในเก็บสังขารใน หีบหีบมุกซึ่งหลวงพ่อท่านสั่งเสียไว้นะ
อ๋อเสียว่าว่าไง
สั่งสั่งเสียว่าท่านท่านคือท่านซื้อไว้ก่อนที่ท่านจะไอ้นี่
คือท่านบอกให้เก็บสังขารท่านไปใช่ไหมหรือไง
ใช่ใช่ใช่เป็นเป็น
อ๋อนี่คือเป็นจุดประสงค์ท่านเลย
ใช่เป็นจุดประสงค์ท่านเป็นเป็นคำสั่งเสียของท่านท่านพูดไว้ตั้งแต่ก่อนท่านมรณภาพแล้วว่าท่านเป็นคนสั่งซื้อเองเลยนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
หีบมุกที่ใส่สังขารท่านอยู่เนี่ย
อืม
ก็คือท่านบอกว่าถ้าท่านเป็นอะไรไปก็ให้เอาสังขารท่านมาใส่ในหีบนี้
อืม
คือลูกศิษย์ลูกหาศิษยานุศิษย์ก็เลยทำตามทำตามประสงค์ของหลวงพ่อ
อืม อ่ะโอเคนะครับก็มากราบสังขารท่านได้ทุกวัน
ทุกวัน
นะทุกวันนะครับแล้วก็ลองมาชมดูนะ โบราณสถานนะหลังอุโบสถ นะลอง ลองมาดูแล้วกัน ผมว่าก็แปลกตาดี <laughs> คนหลายคนขนาดพื้นที่ยังไม่รู้เลย
มัน ใช่เพราะเพราะว่าไม่เคยไม่คิดว่าในอำเภอเสนามันจะมีของแบบนี้ด้วยซ้ำ
เออขนาดผมอยู่ขอนแก่นยังรู้นะฮะ
ก็เนี่ยแหละเขาเรียกว่า
นะครับอยู่หลังอุโบสถนะลองไปดูนะ